เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกเลย ฟ้าร้องด้วยนะฮะเมื่อกี้ สวัสดีช่วง 6:30 นะทุกคนครับ วันนี้นะฮะก็คือเป็นวัน ที่ 21 นะฮะสิงหาคมนะฮะ เหมือน ฟ้ามันร้องอ่ะฟ้ามันคำรามอ่ะ เมื่อสัก 20 นาทีที่แล้วนะฮะแต่ปรากฏว่า เงียบนะฝนสักแอะก็ไม่มี ฝนสักเม็ดก็ไม่มีนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือแบบ เหมือนน้ำจะลดลงนะฮะสังเกตดูต่อต้นไม้ต้นนี้นะก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ ผุดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะวันนี้เนี่ย น้ำลงนะแสดงว่าน้ำลง เหมือนได้กลิ่นอายผมว่าผมได้กลิ่นอายของฝนนะแสดงว่ามันตกที่อื่นหรือเปล่าไม่รู้ แสดงว่ามันตกที่อื่นแต่แถวนี้ไม่ตกอ่ะโอ้ นู่นเลยทุกคน นู่นเลยตกทาง ต้นน้ำนะฮะ ตกทางต้นน้ำตกทางทิศเหนือนะครับ เนี่ย แบบ โอ้ เมฆเป็นก้อนเลยทุกคนดูสายฝนถ้ามองไกลๆดูรู้เลยนะว่าฝนตกนะตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ามองไกลๆรู้เลยว่าฝนตก ตอนนี้เชียงดาวน่าจะไม่รอดนะฮะน่าจะตกนะครับ ทางด้านเหนือของ ด้านทิศเหนือนะครับ ฝนก็ตกวันนี้ก็มี แม่น้ำปิงวันนี้ก็มีแบบเซียนตกปลามาหลาย หลายคนนะครับโอ้โหแล้วก็จะมี เรือคายักด้วยนะครับ สงสัยนักท่องเที่ยวเอาขึ้นไปจอดไว้แล้วก็คงไปเดินเที่ยวตลาดเดินกินข้าวกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เป็นหนึ่งในทริปการทำมาหากินของ คนเชียงใหม่นี่แหละครับตั้งเป็นทริปขึ้นนะฮะ เพื่อที่ว่าจะพานักท่องเที่ยวเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นโปรแกรมเที่ยวนะครับ โอ้โหฝนตกฝนเรียกว่าตกอันนี้เลยนะทางทิศเหนือนะ แบบ เมฆก้อนเริ่มเลยนะฮะ อยู่บนสะพานนี่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ อยู่บนสะพานนี่เห็นได้ชัดเลยแต่ถ้า อยู่ข้างล่างแล้วจะมองไม่เห็นนะฮะว่าเมฆฝน เหมือนมันพลั่งพลูลงมาทุกคน ถ้าดูดีๆนะ เหมือนมันพลั่งพลูลงมา นี่อ้าวกลับไปแล้วอีกราย นี่นะครับเขาก็กลับไปแล้ว มันก็น่าจะกลับอยู่หรอกมัน 6:30แล้วนะฮะอีกหน่อยก็แบบจะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้ น้ำลงเยอะเลยนะทุกคน น้ำลงเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปถ่าย เรือคายักของนักท่องเที่ยวมาจอดนะ ก็น่าจะสักเกือบ โอ้โห หลายลำเหมือนกันนะ หก เก้าลำอะทุกคน เรือคายักนะฮะ สงสัยเขาไปหาอะไรกินที่ตลาดนะฮะ หรือว่าพาไปเดินเที่ยวที่วัดบ้านท่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ก็คือเป็นสะพานช่วงเย็นๆ นะฮะ ช่วง 6 โมงครึ่งนะฮะ ช่วง 6 โมงครึ่งก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับ ก็เชียงใหม่ไม่มีฝนนะฮะ แต่ถ้าเป็นทางเชียงดาวแล้วก็น่าจะมีฝนนะทุกคนนะ น่าจะมีฝน ดูแบบ โอ้โห เป็นเส้นสายลงมาเลยนะฮะ มองเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าฝนตกอะไรอย่างงี้นะฮะ ดูนะครับ เขาก็มาจอดรอนักท่องเที่ยวกันนะฮะ นักท่องเที่ยวก็แบบน่าจะไปตลาดหรือว่าไปหาอะไรกินนะฮะทุกคน ก็เย็นๆ ก็พามาเดินเล่นนะฮะ ดูท้องถนน ดูสภาพบรรยากาศของเชียงใหม่นะทุกคนนะ นะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ บรรยากาศเชียงใหม่ยามเย็นนะครับ เนี่ย ก็คือแบบครึกครื้นเอาการ แถวตลาดอะ แบบแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกอะ แถวตลาดอะ แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะครับ คือแบบมันมีโต้รุ่งที่หน้าวัดด้วยครับ ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามตลาดอีกด้านหนึ่งอะฮะ มันจะมีโต้รุ่งด้วยนะครับ แล้วคนเขาก็แบบไปนั่งกินอะไรด้วยได้ด้วยฮะ ก็เป็นตลาดแบบย่อมๆ มีโรตี มีขาหมู มีอะไรอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะฮะทุกคน ใครผ่านมานะก็มาลองมาชิมได้นะครับ อาหารผมเคยไปนั่งชิมก็อร่อยๆ เหมือนกันนะครับ โอ้โห ดูทุกคน ดูเป็นเส้นสายเลยนะฮะ จะเคลื่อนมาทางนี้ปะเนี่ย โอเค นี่แหละครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ดูคลิปใหม่ด้วยกันนะทุกคนนะ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอะไรแบบสบายๆ ชิลๆ อะไรแบบเนี้ยนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ